สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับวันนี้นะครับผมก็มาบินรีวิวส่งงานกับเจ้าตัว Goblin สามแปดศูนย์นะครับให้กับลูกค้าลำนี้นะครับผมยังไม่ได้รีวิวเลยนะครับก็มีลูกค้าทักมา คือผมเพิ่งได้มาเมื่อวันอาทิตย์ นะครับ ก็ ทักมาพอดีพอดีก็เลยเอาลำนี้ไหมนะฮะลูกค้าสรุปแล้วก็คือเอานะครับแล้วก็โอนมาจำมาเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ผมก็เลยต้องมารีวิว บินให้กับลูกค้าได้ดูแต่ว่าผมจะไม่ได้บิน สาม ดี นะเพราะว่า ผมเคยบอกเพื่อนๆไปแล้วนะครับว่าเวลาที่ ผม รีวิวขายฮอมือสองเนี่ยผมจะไม่บิน สาม ดี อีกแล้วนะครับผมว่าเพราะว่าผมอยากจะ ถนอมนะครับฮอลำนี้ให้กับลูกค้าได้รับชมแล้วก็ได้รับเอาไปบินนะครับเพราะฉะนั้นในการบิน สาม ดี หงายท้องตีลังกานะครับก็ผมจะไม่บินอีกเลยนะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าตัดสินใจเอาปุ๊บเนี่ย ก็คือจบเลยนะครับลำนี้นะครับก็คือเป็นกล่อง เคบาเหลืองนะครับ กล่องเคบาเหลือง servo ยกพีเป็น เค เอส ที นะครับ เค เอส ที สาม สอง เอ็ม เอส สามสองห้านะครับ มอเตอร์นะครับ X Nova นะครับ หนึ่งพัน เค วี โอ้สายตาแย่เนาะ ตัวนี้ผมไม่มั่นใจนะว่ากี่ เค วี แต่ผมก็เดานะว่าน่าจะประมาณ อ๋อเก้าร้อย เก้าร้อย อืมไม่มีเขียนบอกแต่ผมก็เดาน่าจะประมาณ พัน เค วี นะครับประมาณนั้น นะครับ แล้วก็ตัว servo กันหางเนี่ยเป็น เค เอส ที เอ็ม เอส ห้าหกห้านะครับชุดไฟนี่ถือว่าจัดเต็มเลยนะครับสำหรับลำนี้ นะครับ speed Hobby Wing อ่าร้อยแอมป์ นะครับแพลตินัมเลยนะครับลำนี้ นะครับ ก็ถือว่าสวยงามมากๆแล้วก็พวก canopy อะไรเงี้ยก็จะไม่มีตำหนิด้วยนะครับไม่มีตำหนิเลยสวยมากๆเลยนะครับลำนี้ก็มีลูกค้ารับไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมี ที่จะมาใหม่ก็จะเป็นตัว Devil สามแปดศูนย์นะครับกำลังจะเข้ามานะครับ ก็ในส่วนของราคานะครับก็ ถ้าเพื่อนๆสนใจ นะครับก็ ทักมาพูดคุยกันทางเบอร์โทรของผม add ไลน์มาที่เบอร์โทรของผมนะครับ อ่าแล้วก็จะมีตัว เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ด้วยนะครับที่จะเข้ามาเป็นกล่อง เอช วัน นะครับ ก็เดี๋ยวจะเข้ามาเรื่อยๆถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่อยากจะหาฮอมือสองสักลำนะครับก็มาดูช่องผมเอกสายหมุนนะครับเดี๋ยวผมจะมีมาให้เพื่อนๆได้ดูเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยคือจับต้องได้ ตัวเนี้ยผมบอกเลยนะว่าราคาอยู่ที่ หมื่นต้นๆเองนะครับเพื่อนๆหมื่นต้นๆเองนะครับ นะครับผมก็ขายไปเรียบร้อยตำหนิก็จะมีแค่ใบหางนะครับนิดนึง ใบหางก็มีมีรอยเนี่ยตรงนี้ครับนิดเดียว นะครับ ส่วนทางอื่นก็ไม่มีอะไรเลยแล้วก็ขาสกีเป็นแบบว่าชุดแต่งมาให้เรียบร้อยก็คือเป็นแบบว่าโหลดเตี้ยนะครับสวยมากถึงจะไม่ใส่ canopy บินก็สวย นะครับชุด head แน่นมากไม่มีรอยเลยนะครับชุด head คือทุกอย่างเหมือนเหมือนประกอบมือหนึ่งมาเลยนะครับเพื่อนๆนะครับลำนี้ก็ มีแบตให้อีกหนึ่งก้อน นะครับ แต่ว่าแบตเนี่ยจะเป็นแบตที่ผมแพ็คนะตัวนี้เป็นก้อน หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ก็คือแถมให้ฟรีปกติแล้วผมจะไม่มีแบตให้นะครับ นะครับอันนี้คือแถมให้ฟรีๆเลยนะครับ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลูกค้าส่งตัววิทยุ ที หก เจ มา แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาเซตกับลำนี้นะครับส่งงานบินให้กับเพื่อนๆดูถ้าอยากจะดูคลิปการบินผมก็จะบินแค่ โหยุงเยอะแล้วเนี่ย ผมก็จะบินแค่ฮอปเดินทางก็พอนะครับเพราะว่าผมไม่คงไม่บิน สาม ดีแล้วนะครับไม่บินแล้วนะครับถ้าส่งงานลูกค้าเนี่ยคือผมจะ save safety ให้มากที่สุดนะครับคืออยากให้ลูกค้าเอาฮอไปโดยที่มันไม่ต้องมีตกไม่ต้องมีอะไรอะไรเลยนะฮะ นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับการบินบินแบบว่าเตี้ยๆยอดหญ้าบินเดินเดินทาง hop ไปมาสวยๆงามให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับแล้วก็ไอตัวทารอต นะครับที่ผมอัพเป็น full option เลยนะครับเปลี่ยน servo ยกพีเปลี่ยน speed เปลี่ยน servo กันหางเป็น เอ่อแทบจะเป็น เค ที ทั้งชุดเลยนะครับลำนั้นก็ขายออกไปแล้วนะครับ ก็ขอขอขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะครับลำนั้นก็มีตีลังกาหงายท้องแบบว่าจัดโหดเลยแล้วก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนกล่อง K-bar ให้นะครับก็ไปเรียบร้อยแล้วนะครับที่บินคู่กับกลาสที่ในคลิปที่ผ่านมานะครับ แต่กลาสนี่ยังไม่ไปเพราะว่า เพราะว่าผมไม่ขาย <laughs> ถูกใจลำนั้น <laughs> นะครับ หรือว่าใครจะสนใจจริงๆก็ทักมาพูดคุยกันนะครับแต่ว่ามันมันต้องมีอีกลำหนึ่งไว้สำหรับบินแหละจริงๆลำเนี้ย ผมว่าจะซื้อไปเป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวผมเองนะครับแต่สรุปแล้วก็คืออ่ะ ลูกค้าอยากได้ก็ให้ไปเดี๋ยวผมหาใหม่ก็ได้นะครับถ้าใครที่อยากได้ดีวิลสามแปดศูนย์นะสีเหลืองนะเล็งไว้เลยนะหรือใครที่อยากสนใจก็ทักไลน์มาเดี๋ยวผมส่งรูปไปให้ดูอ่ะ พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวไปบิน Goblin สามแปดศูนย์ให้กับเพื่อนๆได้ดูเลยดีกว่าครับไปเลยครับ